สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เกมสวรรค์ของนักตกปลานะครับกับเกมโจรสลัด Fishing Touring โอ้ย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 เกมนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับกับตัวละครนะซึ่งเกมตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะออกเรือนะครับไปประจนภัยบนโลกกว้างนะครับคล้ายๆอารมณ์แบบโจรสลัดแล้วภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยนะครับดุจดังทะเลมหาสมุทรนะครับแปซิฟิกเลยอ้าวโหยเอ้ย ฉันปวดขี้ ตูมลงไปแล้วครับนี่เราถึงเวลาจะต้องออกล่าแล้วนะครับออกล่านะครับกดเป็นจังหวะตึกตึกโป๊ะนะครับตึกตึกโป๊ะตึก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 โป๊ะตึกตึกตึกโป๊ะตึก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 โป๊ะนี่ตึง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  ไม่ทันไม่ตึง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  ตึงตึงไม่ทันละอันนี้ยากจริง โอ้โห เอาละครับปลาโลมาโดดแล้ว ปลาวาฬนี่ ปุ้งกระโดดขึ้นไปสูงนะครับ เกิดอะไรขึ้น อ่าถึงเวลาที่เราจะต้องเลือกโจรสลัด โอ้โหหน้าตาแม่งบ้องแบวมาก ผมว่าเกมบนมือถือนี้พัฒนาไปไกลมากๆเลยนะสามารถที่จะ render ภาพสวยขนาดนี้ได้นะสุดยอดจริงๆผมก็ต้องเลือกตาสวยเหมือนน้ำทะเลสิครับ ตาสวยหน่อยอีอันนี้ก็น่ารักเกิน ต้องเลือกแบบดุดันนิดนึงนะครับ นี่ต้องอย่างนี้นะครับ สีผิวต้องขาวๆขาวไว้ก่อนดีที่สุด มีหมวกด้วยนะครับนี่ต้องแบบนี้ ยังไงดีวะ เออให้ให้เข้ากับธีมนิดนึง ต้องโจรสลัดนิดนึงนะ ออกแนวโจรสลัดนิดนึง โอเคเรียบร้อยกันแล้วนะครับ เราสามารถจัดคอสเพลย์ชุดใหญ่ได้ด้วยนะแต่ว่าต้องมีตังเปย์โอ้โหดูดิโอ้โหเอวเอวพิ้วเหลือเกิน โอ้โหโอ้โหรับรองว่าหนุ่มๆเนี่ยโดนใจแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้ โอเคครับ เราก็พร้อมที่จะตั้งชื่อแล้ว ชื่อนี้แล้วกันนะครับชื่อเฟรมซ่านะครับ ไม่ซ่าก็คงไม่ได้เล่นนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับออกหาปลา สวรรค์ของคนตกปลา ตัวเกมนะครับบอกเลยว่าภาพสวยมากๆเลยและก็มีกิจกรรมอะไรให้เล่นอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะออกเรือหรือว่าออกล่าตกปลานะครับมาถึงเวลาจะต้องตกปลากันแล้ว โอเค
완벽해.
เราจะต้องกดตามจังหวะนะครับ ตึงตุงตุงตุง ตุง ตุงตุงตุงโอ้ย ตุงตุง ได้แล้วครับ โอ้โห ตบไปอย่างกับลูฟี่ อุ้ย เราได้เบ็ดใหม่ด้วยอ่ะ สุดยอดเลย ใส่เลย ใส่เลย โอเค ก็ไปตกต่อเลยดีกว่า กดทีเดียวก็ได้เลยนะครับ ปุ๊บ อุ้ย ไม่
시작!
โอ้โห ปลาตัวนี้ครับ สุดยอดมากๆ ตัวใหญ่สุดๆนะครับ เอ้ย ปลาตัวใหญ่เหรอ ใหญ่ ใหญ่ละ ใหญ่ละ ใหญ่เหรอ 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 ใหญ่ ใหญ่แล้วครับ ใหญ่แล้วครับ เรียบร้อยครับ ดึงขึ้นมา ตัวเชดฉลามครับ ตกได้ฉลามครับ สุดยอดจริงๆ โอเค ตกต่อ เดี๋ยวมันมีเดินเรืออะไรอย่างนั้นด้วยนะครับ ที่เราเห็นเนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่อีกแล้วครับ โอ้โห ตัวนี้เร็ว ตัวนี้เร็วมาก ตัวนี้เร็วมากครับ กดยาก โอ้โห เอาดิ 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 มา ไฟ ไฟกับพี่เหรอ พี่มันนักตกปลาขั้นเทพ ใครตกในเกม Stardew Valley ไม่ได้นะครับ ก็มาตกในเกมนี้เลย รับรองว่าถูกใจฟินกับเพื่อนๆทุกคนแน่นอน โอ้ ได้ตัวสัตว์เลี้ยงมาแล้ว เฮ้ย เกมนี้มีสัตว์เลี้ยงด้วยอะ เจ๋ง เจ๋งเลย ปะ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 โป้ง เชสได้ตัวดีมานะครับ เลเวลเยอะด้วยนะ เดี๋ยวเราจะให้คนนี้นะครับ มาเป็นหน่วยช่วยเหลือของเรา ไปเลย ฟิว เพนกวินน้อย ช่วยเราด้วยนะครับ โอ้โห ไปแล้วครับเรือ โอ้โห นี่มันวานขั้นเทพเลย โอ้โห ยากอยู่ รู้สึกว่ามันจะช่วยยิงอะไรสักอย่างลงมาด้วยนะครับ ตึก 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 เอ้ย เวลา เวลา เวลาจะหมด เวลาจะหมด โอ้โห ตกยากจริงครับ ตัวใหญ่ พลัง เอช พี เยอะมาก ไม่ต้องเศร้าใจไป เอาใหม่ได้ เราต้องมาตีเบ็ดกันนะครับ มา อัปเกรดให้มันหน่อย เราสามารถอัปเกรดให้เบ็ดเนี่ย มีพลังโจมตีที่แรงขึ้นนะครับ เวลาเรากดตามจังหวะที่มันบอกนะครับ มันจะทำให้เราสามารถเนี่ย ตกปลาได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า เอช พี มันจะลดเร็วขึ้นนะ มา เริ่มกันเลย เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
제대로 해보자 고.
เริ่มใหม่กันได้ไหมครับ คือเราต้องเน้นกดจังหวะให้ถูก มันก็ยากนิดนึง อ๋อ อันนี้มันจะเพิ่มเป็นจังหวะการกดนะครับ ไอตัวปลาเนี่ย คือทำให้ damage แรงขึ้นนะครับ อุ๊ย กดไม่ทัน นี่ไง โคตรแรงเลยตอนเนี้ย โอ้โห
우와,
ดึงมาครับ ตกได้ ปลาวาฬ ดึงขึ้นมาได้ไงเนี่ย กล้ามต้องใหญ่แน่นอนนะ ได้ skill มาใหม่ด้วยนะครับ นี่ ได้ที่ดักปลา เราเป็นโจรสลัดหาออกหาปลานะครับ ตอนนี้ นี่ ไปออกเดินเรือต่อ ไปเกาะใหม่กันดีกว่านะครับ โอเคครับ เราจะไปตกบอสกัน เป็นเกมแบบตกปลาแบบ อาร์ พี จี นะ คือตะลุยด่านแล้วก็มีการตกปลากันด้วยนะ เรียกว่าเป็นแนวเกมที่เออว่ะ มันเข้าใจทำแล้วก็น่าสนใจด้วยนะ โอเคครับ เราก็มาเริ่มมาเลยดีกว่า สามารถตกแบบ auto ได้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตก auto จะเป็นยังไงนะ นี่ครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ตก auto <laughs> เฮ้ย อย่างนี้ก็ง่ายเลยดิ อันนี้เพย์ไปเลยนะ อ๋อ มันจะบวกค่าพลังโจมตีให้เรานะครับ ไอตัวเพนกวินเนี่ย ทำให้โจมตีแรงขึ้น โอ้โห ได้ตัวใหม่มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะ แต่ว่าดาวน้อยไปนิดนึง สองดาวเอง จึง โอ้โห แต่ว่าน่าจะมีความสามารถพิเศษนะครับ คือแต่ละตัวจะมีความสามารถติดติดตัวที่ต่างกันนะครับ สัตว์เลี้ยงของเรา อย่างตัวเมื่อกี้ก็เสริมพลังการโจมตีให้แรงขึ้นด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าใส่ได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่ได้สี่ตัวเลยนะ อ๋อ เป็นคอมโบนะครับ เฮ้ย ก็เจ๋งนะอย่างเงี้ย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ไปดีบวกแล้ว อ่า ออโต้ต่อครับ เหมือนเดิม รู้สึกว่าไอตัวนั้นก็จะช่วยเรานะครับ เฮ้ยดีอ่ะ เออ มามามา อุ๊ย หลังๆเริ่มยากขึ้นนะเนี่ย นี่ ได้อะไรอ่ะ น่าจะ โอ้โห ปลาตัวเล็กนิดเดียวเลย เล็กเกิน ไหนดูซิ ดูซิ อุ้ย เราได้เรือใหม่แล้วครับ นี่ โอ้ย เรือยังมีอีกเยอะนะครับ เรือยังมีอีกเยอะ แล้วก็มีเบ็ดอีกหลายคันเลยนะครับ ที่เราจะใช้ไว้ตก เราจะเปลี่ยนเรือกัน อ่า เรือแม่งดูดีขึ้นน่ะ ขอดูก่อนได้ปะ สองอีกละ ตุ๋มตุ๋มเอ้ยจุเอ้ยได้แล้วของมันต้องมีของมันต้องมา เอ้ยมามาฉลามนะครับปึ๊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 บโดนโดนโดนปึ๊บปึ๊บ จึ๊กมา โจะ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 มาโจะจึ๊บจึ๊บจึ๊บได้ ได้โดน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  โดนโดนตายตายตาย ลากมาครับ โอ้โหได้ปลาฉลามมาอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ อ่า เราสำเร็จ quest อะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก่อนจะลานะครับเดี๋ยวผมพามาดูของก่อนนะครับที่เราได้นะครับรู้สึกว่าเขาจะให้เพชรเราเยอะมากเลย สองพันห้าร้อย เพชร เชดไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยบอกเลยว่าเจ๋งมากๆเขาให้เยอะมากเลยครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูขายของกันดีกว่ามา อ่าในส่วนของ ไอเทมนะครับอันนี้เป็น เราได้มาแล้วนะครับ เราของขายอยู่ในส่วนไหนเนี่ยส่วนนี้ อันนี้เป็นเงินจริงนี่หว่า แล้วถ้าเกิดเราจะใช้เพชรซื้อล่ะ นี่เราสามารถใช้ เป็นการอ๋อขายได้นะครับ ก็คือเราตกมาเราสามารถเอาไปขายได้ นี่จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับในโหมดสัตว์เลี้ยงแล้วก็ อืม ตีบวกอันนี้ตีบวกนะครับตีบวกโอเค อันนี้ shop นะครับร้าน shop เดี๋ยวเรามาดูใน shop นะครับมีอะไรบ้างโอ้โหมีเป็นรูปเพนกวินน้อยนะครับเบ็ดตกปลาน่ารักสิชิง ชิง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  อันนี้ ตัวละครนี้ โคตรแพงเลย แต่ว่าเราไม่มีตังค์ว่ะแพงเกิน สงสัยมันบังคับเราซื้อนะครับ เนี่ยเราก็สามารถใช้เพชรมาซื้อตรงนี้ได้นะครับซื้อเลย ถึงเลเวลสิบเจ็ดนะครับโอเค เรามาดูในส่วนของเกาะนะครับ แล้วต่อไปก็ add เพื่อนได้ด้วยนะครับอ่ามี add เพื่อนได้ด้วย กล่องมหาสมบัตินะ แล้วก็ ครับของนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเบ็ดกันนะครับ โอ้โห ดูเบ็ดระดับสี่ดาวสิครับ แม่งติดดาวติดนึกว่าดาบ เบ็ดออกมาอย่างกระดาบ แล้วก็มีตัวเหยื่อด้วยนะครับ มีเอ็นนะครับแล้วก็ด้ามจับนะครับเรียกว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีโอ้ยเฮ้ยรูปนี้คุ้นๆนะเนี่ย สามารถแต่งนะครับคอสเพย์ได้นะครับ เสียตังค์เปย์อีกแล้วเว้ย <laughs> เสียตังค์เปย์อีกแล้วตู นะ โอ้โห มีอุปกรณ์ที่ใส่นะครับ มีเรือให้ขับ เรือเลเวลสูงสุดนะครับ นี่ สวยทั้งนั้นเลยอ่ะ โอเคครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วย ใครที่ชอบเกมภาพสวยๆแบบนี้นะครับ และตัวเกมที่ดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก็ได้ไม่พลาดหลักคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ ที่ผมอัปเดตนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เสือกขายทิ้งอีกทุย <laughs> ลาแล้วนะครับ บ๊ายบาย ติ้ง โอ้โห น่ารักมาก